รับพรรับพรรับพร ยะถาวาริวหาปุรา ปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโน ยัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภะลัง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกา ยสวัฏกาภลวัฏกาวันวัฏกา สุขวัฏกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตจะสา ชยสิทธิทะนังลาภังโสติภากยัง สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะ โภคังวุธิจยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังอาราขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต